Top Gun Maverick เนี่ยนะครับเปิดตัวที่เทศกาลหนังเมืองคานส์ครั้งล่าสุด ผลคือหนังเนี่ยนะครับได้รับคำชมอย่างท่วมท้นเลยครับ ขณะที่ทอมครูซเองนะฮะได้รับรางวัลเกียรติยศเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติประวัติด้วย ไม่น่าเชื่อนะครับว่าครูซไม่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมเทศกาลหนังเมืองคานส์มานานถึง 30 ปีแล้ว หลังจากหนังเรื่อง Far and Away ครับ หนังเรื่องหลังสุดของเขาได้รับเลือกให้ฉายในเทศกาล Top Gun Maverick เป็นภาคต่อของ Top Gun หนึ่งในผลงานสร้างชื่อให้ครูซเมื่อปี 1986 ซึ่งในภาคนี้ครับเขากลับมารับบทเดิมแล้วก็ต้องมาฝึกซ้อมหน่วย Top Gun จนได้เผชิญหน้ากับแบรดลีย์ลูกชายของกูสครับเพื่อนรักของเขาที่เสียชีวิตในภาคแรก ซึ่งในรอบปฐมทัศน์นั้น หนังได้รับคำชมอย่างล้นหลาม จนได้รับการปรบมือกึกก้องยาวนานกว่า 5 นาที นอกจากนี้ครับยังมีเซอร์ไพรส์เมื่อคานส์มอบรางวัลเกียรติยศให้กับครูซทำให้เขาปลาบปลื้มจนถึงกับหลั่งน้ำตาออกมา ย้อนกลับไปนะครับในปี 1986 Top Gun เนี่ยเป็นหนังที่ประสบความสำเร็จแบบถล่มทลาย โดยหนังลงทุน 15 ล้านเหรียญสหรัฐครับ แต่ทำรายได้ไปมากกว่า 350 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยนี่เป็นหนังที่สร้างชื่อให้กับครูซในฐานะซูเปอร์สตาร์ สกอร์ของหนังเองครับก็ถูกนำมาใช้จนคุ้นหูผู้ชมยุคหลัง รวมถึงเพลงประกอบอย่าง Take My Breath Away ของเบอร์ลินยังชนะออสการ์และขึ้นอันดับ1บิลบอร์ดชาร์ตในหลายประเทศ ต้องบอกว่าในอดีตนะครับทอมครูซเนี่ยหล่อมากเลยครับจนได้ฉายาว่าเทพบุตรเลยทีเดียวทำให้เขานะครับกลายเป็นซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งมาโดยตลอด นั่นก็เลยเป็นเหตุผลนะครับทำให้หนังฟอร์มใหญ่เนี่ยเข้ามาหาเขาเรื่อยมาเลยครับและเขาก็มีการพิสูจน์ตัวเองนะครับว่าไม่ได้มีดีเพียงแค่หน้าตาเท่านั้นนะฮะโดยการเล่นฉากเสี่ยงตายเองเลย ฉากเสี่ยงตายฉากแรก ๆ ที่ทำเอาคนดูนั่งแทบไม่ติดเก้าอี้เนี่ยก็คือฉากเปิดของ Mission Impossible 2 เมื่อเขาลงทุนแสดงฉากปีนหน้าผามือเปล่า แบบไร้ safety ด้วยตัวเองเลยครับ หลังจากปีนหน้าผาไปแล้วนะครับ ใน Mission Impossible Ghost Protocol ครับเขาเนี่ยปีนตึก Burj Khalifa ตึกสูงที่สุดในดูไบราวกับว่าการไต่ตึกสูงนั้นยังไม่สาแก่ใจใน Mission Impossible Rogue Nation ครับครูซก็มีการเพิ่มระดับขึ้นไปอีกขั้น โดยฉากการเกาะอยู่บนเครื่องบิน ในขณะที่เครื่องบินกำลัง take off เขาเล่นเองทั้งหมดเลย โดยไม่ใช้ green screen แต่อย่างใดครับ ทอมครูซยังไม่ยอมหยุดแค่นั้นครับ ใน Mission Impossible Fallout เขาก็อาสาเล่นฉากดิ่งพสุธาเอง นับเป็นอีกหนึ่งฉากชวนระทึกที่เขาได้ฝากเอาไว้ แม้กระทั่งในหนังเรื่องล่าสุดอย่าง Top Gun Maverick ครูซครับก็ยังสร้างความอกสั่นขวัญแขวนให้กับทีมงาน ด้วยการอาสาแสดงการขับเครื่องบินด้วยตัวเองครับ ซึ่งเขาได้เรียนการขับเครื่องบินตั้งแต่ในภาคแรกเมื่อกว่า 30 ปีที่แล้วเลย แต่ไม่ได้แสดงการขับเครื่องบินผาดโผนเอง และถึงแม้ว่าเขาจะได้รับการจดจำนะครับในฐานะของพระเอกที่พร้อมจะเล่นฉากเสี่ยงตายด้วยตัวเอง แต่อีกหนึ่งบทบาทครับที่ได้รับการพูดถึงนะครับก็คือครูซเนี่ยพร้อมเสมอครับที่จะรับบทที่ท้าทายฝีมือ จนสร้างความเซอร์ไพรส์เสมอมาเลยแหละครับ จู่ๆเนี่ยเขาก็หายไปกว่า 2 ปี เพื่อไปเล่นหนังเรื่อง Eyes Wide Shut หนังเรื่องสุดท้ายของ Stanley Kubrick ครับ และที่ทำให้ทุกคนอยากรู้อยากเห็นเป็นอย่างมาก ก็คือมันเป็นหนังอีโรติกที่เขาเนี่ยแสดงร่วมกับนิโคลคิดแมนภรรยาในขณะนั้น และนี่ครับคือหนังที่ฉาวโฉ่ที่สุดในชีวิตของทอมครูซเนื่องจากเต็มไปด้วยฉากหวือหวา ที่สำคัญครับคือหนังถ่ายทำลากยาวถึง 400 คิว โดยทุกอย่างถูกปิดเป็นความลับก่อนที่ผู้กำกับจะเสียชีวิตเพียงไม่นานก่อนหนังออกฉายครับ ต่อมานะครับครูซสร้างความตื่นตะลึงอย่างต่อเนื่อง โดยการเลือกรับเล่นหนังฟอร์มเล็กอย่างแมกโนเลียของพอลโทมัสแอนเดอร์สันโดยเขารับบทเล็กๆครับที่ปรากฏตัวเพียงไม่กี่ฉาก แต่เขาก็ระเบิดพลังออกมานะครับจนสามารถเข้าชิงออสการ์สาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมได้สำเร็จครับ และที่สร้างความฮือฮาที่สุดเลยนะครับคือการรับเชิญเพียงไม่กี่ฉากในหนังตลกร้อยล้านอย่าง Tropic Thunder โดยชื่อของเขาเนี่ยถูกปิดเป็นความลับมาโดยตลอด จนกระทั่งหนังฉายไปแล้ว คนดูก็ยังไม่รู้ว่ามีทอมครูซเล่นด้วย กระทั่งปรากฏชื่อเขาในท้ายเครดิตครับ แล้วก็ต้องบอกว่า Top Gun Maverick นะครับเป็นหนังที่ได้รับคำวิจารณ์ที่ดีที่สุดอันดับต้นๆเลยของเทศกาลหนังเมืองคานส์ประจำปีนี้ด้วยแหละครับ มากไปกว่านั้นนะครับที่ถูกพูดถึงก็คือเพลงประกอบภาพยนตร์อย่าง Hold My Hand ของ Lady Gaga ครับ โดยเธอแต่งขึ้นเองร่วมกับ BloodPop แล้วก็ Benjamin Rice ทำร่วมกัน และสกอร์หนังครับยังมีนักทำดนตรีมากรางวัล อย่างลอนบาฟฮาโรฟอร์เทเมเยอร์แล้วก็ฮันส์ชิมเมอร์อีกด้วย และจากความสำเร็จนั่นเองนะครับทำให้เส้นทางอาชีพนักแสดงของทอมครูซเนี่ยพุ่งขึ้นสู่จุดสูงสุดเลยนะฮะจากเดิมที่ก็ไม่เคยแผ่วอยู่แล้วในโอกาสที่ปีนี้เขาฉลองครบรอบอายุ 60 ปีครับ เอาละครับ และนั่นคือทั้งหมดของ Entertainment Now ในวันนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวกลับมาเจอกับผมญี่ปุ่นได้ที่นี่เวลาเดิมเลยครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONO29